สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันช่องจูมงคนริมโขงนะครับ วันนี้ก็ อ่าเพิ่งมาถึง บ้านริมโขงนะครับ ที่จังหวัดหนองคายนะครับ ตอนนี้ก็เวลาสองโมงเย็นได้เวลามารับ น้องจูนนะครับ วันนี้น้องจูนมาเรียนนะครับ ก็ถือโอกาสมา รับที่โรงเรียน เดี๋ยวเราไปดู อ่าเขาเรียกอะไรนะ
ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ท่าบ่อ
อ่าความรู้สึกนะความรู้สึกครั้งแรกที่เจอพ่อกับแม่นะครับ ว่าน้องจูนจะเป็นอย่างไรนะครับ อ่าอันนี้พบกับแม่นาหน่อยครับ แม่นาคุยกับ เอฟ ซี หน่อย
อ่ะสวัสดีค่ะ แม่น้องจูนนะคะ
เสียงเสียงเสียงหนึ่งเลย
<laughs> สวัสดีค่ะ แม่น้องจูนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารับน้องจูนแล้วก็มาดูความรู้สึกของลูกสาวนะคะ ที่ไม่ได้เจอแม่มาหนึ่งเดือน
เมื่อคืนเรามากี่โมงนะเดินทาง
เมื่อคืนเราเดินทางมาตอนสามทุ่มครึ่งนะคะ มาถึงที่นี่ก็ประมาณ สิบโมงสิบโมงได้ค่ะ
อ่าสิบโมงก็
ก็
ประมาณหกร้อยกว่ากิโลนะครับหกร้อยห้าสิบกิโล
ใช่ค่ะ แวะบ้าง
ใช้เวลาประมาณสักสิบกว่าชั่วโมงนะครับ
แวะนอน ไหลทางบ้างตามปั๊มบ้างนะคะ
อ่ะ
ปะเดี๋ยวเราไป รับ
หาน้องจูนกันดีกว่า
ลูกสาวกันดีกว่าปะ
ไป
ดับเครื่อง
นี่นะครับเพื่อนๆศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายแดดร้อนเลยนะครับตอนเช้านี่ อากาศ สิบสาม สิบสี่ องศานะครับแต่ตอนบ่ายนี่ก็โอ้แดดร้อนเลยไปเดี๋ยวไปรับน้องจูนกันครับผม เด็กเริ่มมาแล้ว ลองรถ ไปกันครับเพื่อนๆ นี่กำลังทำรั้วใหม่ ทำรั้วใหม่ๆเลย นี่ พิชิตครับ สวัสดีครับคุณครูครับ มาเลยครับมารับน้องจูนจิรดาคำพา อ่าเดี๋ยวลองนอกครับคุณแม่เซ็นชื่อก่อน เดี๋ยวดู หน้าลูกสาวนะครับ นักเรียนประมาณ สี่สิบกว่าคนนะสองฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะอยู่ข้างนอก ดูบรรยากาศรอบนอกกันก่อนนะครับ นี่ ต้องบอกว่าศูนย์นี่เพิ่งสร้างอ่าเพิ่มเติมนะครับ นี่ทำรั้วใหม่ ทำรั้วแข็งแรงกว่าเดิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดู
ค่ะแม่ครู ค่ะ
จ๊ะเอ
แม่ถือนมให้สวัสดีคุณพ่อยังสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อกันเลยสวัสดี้
โอ ไว้สวยจังนะคะ
อืมสวัสดี เอฟ ซี ยังลูกสวัสดี เอฟ ซี ยังสวัสดี เอฟซี
อ๋อ
ค่ะ
ไปะเรากลับบ้านกันดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเธออยู่นี่กับลูกก็ได้เดี๋ยวเราไปเอานมมาให้คุณครูเขาก่อนเจ็ดคนพอดี
อ่ะ
อยู่กับพ่อนะเดี๋ยวแม่ไปเอานมให้คุณครูก่อนนะคะ อ่ะไปถือนมไว้อยู่นี่นะอยู่นี่กับคุณพ่อนะดู อยู่หลังรถใช่ปะ
อืม
เอออ่ะอยู่นี่กับพ่อนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่มา
นี่ดูเพื่อนน้องจูน นี่โอ้ น่ารักน่ารักทุกคนเลยดูดิ โอ้น้องจูนเก่งนะน้องจูนเก่งเนาะ น้องจูนคนเก่งนะ โอ้ย เฮ้ย นี่คุณครูแต่งตัว
กลับมาปีใหม่
<laughs> พรุ่งนี้มาโรงเรียนไหมลูกฮะ พรุ่งนี้มาโรงเรียนไหม อ๋อ <laughs> จุดนี้ อ่าบ๊ายบายลูกอ่าบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ เออ อ่าแค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันพรุ่งนี้
ต้องเขินรอคน